อยากจะให้นะคณาจารย์เนี่ยช่วยอธิบายชี้แจง เกี่ยวกับเรื่องใบกระดาษที่ว่าทำขึ้นมาในการใช้เป็นวากัฟนะ ผมคิดว่าผมเข้าใจถูกนะ ใบเสร็จนะครับนะ ใบกระดาษที่ใช้ทำขึ้นมา ใช้ทำวากัฟ คือเป็นใบเสร็จที่ว่าระบุเรื่องราวของการวากัฟ อย่างเช่นในหลายๆ พื้นที่มีการกระทำกัน มีระบุข้าพเจ้านาย ก ซื้อที่ดินเท่านั้นตารางเมตร เพื่ออัลลอฮฺตะอาลา การกระทำดังกล่าวนี้นี่ทำได้หรือไม่ได้ครับนะ ก็ขอเชิญบาบอชี้แจงตรงนี้ครับ
สนับสนุนโดยผงชาลาซิด ใครชงก็อร่อย ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสอง อิมรอนคาร์เซล ครบเครื่องเรื่องรถมือสอง บังกายสมายคาร์
อัลฮัมดุลิลลาห์ วัสศอลาตุวัสสลาม อะลารอซูลิลลาห์ อัลฮัมดุลิลลาห์ พี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่าน และก็พี่น้องที่รับชมรับฟังอยู่ทางบ้าน ก็มีอีกหลายๆ ท่านนะ ยังอยู่กับเราอยู่นะ ในช่วงท้าย แล้วในสำหรับประเด็นคำถามเนี่ย ก็คือพี่น้องทั้งหลายก็พอได้ยินคำถามเนี่ย คงจะเข้าใจดีนะ เป็นใบกระดาษ เป็นโฉนดบ้าง ตารางล็อกละ 100 ตารางล็อกละ 500 พี่น้องนะ เป็นเชิงโฉนด เป็นเชิงใบเสร็จต่างๆ เนี่ย สามารถที่จะซื้อขายได้ไหม ดินวากัฟ วากัฟแล้วเซาะไหม นะเนาะ สำหรับประเด็นดังกล่าวนี้พี่น้องครับ เราต้องเข้าใจเบื้องต้นว่า ใบโฉนดหรือใบเสร็จนี้นี่พี่น้อง โฉนดนี้นี่พี่น้องอีไปแจ้งเอกสารสิทธิ์ที่สำนักงานที่ดินก็ไม่ได้นั่นพี่น้อง <laughs> เพราะว่าวากัฟนี่มิลกุลลิลลาห์ เป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ตัวโฉนดหรือใบเสร็จเป็นแค่เพียงการระบุบอกอัตราจำนวนดิน ตารางล็อกที่เท่าไรถึงไหนนะ แล้วมีการขายในราคาเท่าใด นี่ถือว่าเป็นรูปแบบการซื้อขายแบบยูวันสลัมพี่น้อง ขายแบบแคตตาล็อกนะ แลถึงสิฟัต แลถึงคุณลักษณะของที่เราจะซื้อ เอาเราเข้าใจแล้วดินนั้นคือจากนั้นถึงตารางนั้น ตารางนิ้วปะนี่ เอาดินประมาณกี่นิ้วขายเท่าใดนะ เป็นแค่เพียงตัวอย่าง เป็นแค่เพียงรายละเอียดบอกถึงอัตราปริมาณของดิน ส่วนใบโฉนดใบเสร็จอีกนัยยะหนึ่งพี่น้องคืออาจจะมองเป็นที่ระลึกก็ว่าได้ได้เก็บไว้ หลังจากนั้นเมื่อเราเข้าใจแล้วว่าดินตารางล็อกเท่าใดจากไหนถึงใดเท่าใดแล้วปั๊บเราก็ทำการซื้อขาย พอทำการซื้อขายแล้วนี่เป็นกรรมสิทธิ์ของเราแล้วพี่น้อง ตรงนี้แหละการซื้อขายใบกระดาษนี้นี่บางคนว่าซื้อขายใบกระดาษมันจีเศร้าปรือละซื้อขายดินพี่น้องข้าพเจ้าซื้อขาย เนาะเนี่ยตารางล็อกละ100ในตารางล็อกนี้ถึงตารางล็อกนี้ซื้อขายตัวดินพี่น้อง อ๋อ ถึงหลังจากนั้น เราก็ไม่ไปเล่ที่ดินแล้วพี่น้องอยู่ตรงไหนล่ะอยู่ตรงโดมตัวมัมหวาดู <laughs> น้ำแก่เคียงนาค่าเคียงเคงนี่ว่ากับปังพลพี่น้อง นี่ตรงนี้คือประเด็นมัน พอว่ากับพับนี่มีพี่น้องบางส่วนสงสัยว่าเซอร์แล้วเอาโซ่จริงเหมือนที่บอกว่า แต่ว่าไม่มีการก่อบัตรอีกบัตรที่นี่ไม่มีการยืนสายรับฟ้าที่นี่แล้วที่ว่ากับโซ่หรือ นั่นส่วนใหญ่เลยพี่น้องเราจะเข้าใจว่าไม่โซ่แล้วซื้อขายปานนี้เพราะดินที่เราซื้อขายมาแล้วเรายังไม่ได้ว่ากับเรายังไม่ได้ก่อบัตรอีกบัตรกันที เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักทุกท่านครับ สำหรับปีเศษเรื่องว่ากับเนี่ย ชาโรพยายามรณรงค์กระตุ้นให้เราได้รีบเร่งในการว่ากับ เลยการที่เราว่ากับดินดังกล่าวก่อนที่จะมีการก่อบัตรอีกบัตรยืนสายรับว่าส่งหมวบตัวดินเนี่ย อนุญาตให้ทำการว่ากับได้เลยซะโดยไม่มีการก่อบัตรอีกบัตรแต่อย่างใด ไม่ใช่ว่าซื้อขายกันเสร็จเลยไปน้องหาดินตรงไหนไปนะต้องพาเดินกันไปลาไปน้องนอกตองนู้น นะไปก่อบัตรอีกบัตรส่งมามอบกันก่อนไม่ต้อง นะครับไม่ต้อง ใส่ได้ที่ไม่ต้องพี่น้องไม่ต้องเป็นการเพิ่มขบวนการในการที่จะวากับ ชะโรพยายามรณรงค์กระตุ้นให้รีบเร่งในการวากับเลยการก่อบัตรอีกบัตรในเรื่องทรัพย์สินสมบัติที่เราจะวากับนั้น ไม่ได้วางชารัตแต่อย่างใด เนาะ นะเหมือนถูกระบุกล่าวในหนังสืออีอานะตุตอลิบีเล่มที่2หน้าที่38พี่น้องไปเลยได้ บอกว่าวายาบตุลูตะซัรรุฟุนบินะฮวีบัยอิน การตะซัรรุฟนี่โมฆะพี่น้องใช้ไม่ได้ ตะซัรรุฟจัดการบริหารทรัพย์สินสมบัติบินะฮวีบัยอิน ด้วยอาทิเช่นเราอีขาย กะฮีบาเตนหรืออาทิเช่นเราเฮบอวะซอดากอเตนเราซอดากอวะอิจารอเตนเราให้ชาวะรอเนนเราจำนำวะอิกรอเดนเราให้ติดเด ไม่โซต่างเพฟีมาลัมยุกบัต ในสิ่งที่เรายังไม่ได้โกบัตมาที่นะพี่น้อง ยะบตุลูโมฆะ ลาบินะฮวิอิอตากินวะตัซวีจินวะวะกอฟิน ลายะบตุลูไม่โมฆะพี่น้องนะไม่โมฆะเลยอาทิเช่นเราโปรดทาสซื้อลูกทาสมาแล้วพี่น้องยังไม่ได้ไปยื่นสายรับฟ้ากันที่โปรดเป็นเอกราชเสียเลยซอ หรือไม่ซื้อลูกทาสมาแล้วยังไม่ได้กอบัตอีกบัตเนาะเรานี่กะเว้นแต่งานนายมันเลยซอ วะวะกอฟินและกะวะกัฟพี่น้อง ซื้อแล้วเป็นทรัพย์สินของเราแล้วแต่ยังไม่กอบัตอีกบัตเนาะมีการซื้อกันแล้วแต่ยังไม่ได้ยื่นสายรับฟ้าเราวากัฟไปเลยพี่น้องโดยไม่ต้องกอบัตอีกบัตนะไอ้นี่ซอใช้ได้ นี่ซอใช้ได้พี่น้องสาเหตุอะไรเพราะชาโรต้องการที่จะรณรงค์กระตุ้นให้เราได้รีบเร่งในการทำการวากัฟ เดี๋ยวถ้าหากว่าขบวนการวากัฟมันลำบากพี่น้อง นะกว่าที่วากัฟได้นะต้องไปนกตงก่อนลาวนะต้องไปยืนบนดินกันลาวบางคนว่าต้อง ตีนต้องไปย่างบนดินเขาก่อนพี่น้องนะ มันเสกซาเวทนาพี่น้องเลยชะรอตัดขบวนการนั้นออกเพื่อต้องการให้ง่ายดายในการทำการวากัฟนะเพราะฉะนั้นพี่น้องไปเลยเพิ่มเติมได้นะจาก นะสำนวนหนังสือในอีอานะตุตตอลิบีนเล่มที่2หน้าที่38โดยและกากิฟายะตุนอัคยาตนะเล่มที่1หน้าที่152ครับวัลลอฮุอาลัม
ผงชากาแฟผสมสำเร็จตราลาซิดใครชงก็อร่อย ได้รับมาตรฐานฮาลาลโดยสำนักงานคณะกรรมการอิสลามจังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร 0852496760 ชาลาซิดชาดีสายใต้ก้าวไกลระดับอินเตอร์ โรงตีมีดบางแก้ว 81 รับทำมีดการเกษตรทุกชนิด ตั้งอยู่หน้าโรงเรียนบางแก้วพิทยาคม อำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร 0862891906 บริหารงานโดยช่างมะโสม ยีสมัน คุณภาพเหนือราคาต้องมีดตรา 81 เท่านั้น ร้านอาบังน้อยจำหน่ายเนื้อแปรรูป อินทผลัม ผลไม้แปรรูปนำเข้าจากต่างประเทศ สนใจติดต่อ 0928652520 คุณวาสนา บุรุษราช ร้านอิมรอนคาร์เซล รับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์ทุกชนิด ร้านอยู่ตรงถนนนิพัทธ์สงเคราะห์ 5 สาขาที่ 2 ร้านอยู่ตรงถนนสัจจกุล อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ติดต่อบริการคุณสุกัญญาหรือน้องดิว โทรศัพท์ 0819570594 ร้านอิมรอนคาร์เซล ครบเครื่องเรื่องรถมือสอง ต้องบังกายสมายคาร์ ร้านอยู่เยื้องตลาดนัดเกาะหมีสายนอก ถนนลพบุรีราเมศ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ติดต่อบริการ 080-484-4114 หรือ 095-071-5353 บังกายสมายคาร์